ตำนานผีไทยสุดเทียน เรื่องจริงขนลุกที่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อน ผีนางตะเคียน วัดป่าโบราณ ตำนานที่ยังไม่สิ้นเสียงร่ำไห้ ในค่ำคืนที่เงียบงัน หากคุณเดินผ่านวัดร้างกลางป่า อาจได้ยินเสียงร่ำไห้เบาๆดังมาจากต้นตะเคียนใหญ่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือตำนานของผีนางตะเคียน แห่งวัดป่าโบราณ ที่ไม่มีใครกล้าตัดต้นไม้ต้นนั้นอีกเลย มีบันทึกเก่าเล่าว่าต้นตะเคียนต้นนี้เคยถูกใช้ฝังร่างหญิงสาวในสมัยโบราณ เธอถูกกล่าวหาว่าเป็นชู้กับพระ และจบชีวิตอย่างโหดร้ายใต้รากไม้ หลังจากนั้น ใครก็ตามที่คิดจะโค่นต้นตะเคียนต้นนี้ ต่างเจอเหตุประหลาด บ้างล้มป่วย บ้างถึงกับเสียชีวิต ชาวบ้านที่เคยบังอาจเข้าไปกลางดึกเล่าว่าได้ยินเสียงผู้หญิงสะอื้นเบาๆ รอบต้นไม้ แม้ไม่มีใครอยู่ในนั้น บางคนเห็นผู้หญิงผมยาวในชุดไทย ยืนใต้ต้นไม้ พอเข้าไปดูใกล้ๆ กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ทุกวันนี้ชาวบ้านจึงพงนำเครื่องเซ่นไหว้มาวางใต้ต้นตะเคียน น้ำอบ ดอกไม้ ผ้าสามสี เพราะใครที่รบหลู่ล้วนต้องเจอกับบางอย่าง ที่ไม่อาจอธิบายได้ ตำนานนางตะเคียน อาจเป็นเพียงเรื่องเล่า หรืออาจเป็นสิ่งที่ยังรอการปลดปล่อย ถ้าคุณเจอต้นตะเคียนใหญ่ในวัดร้าง อย่าลืม หลบตาเธอ แล้วรีบเดินจากมา